สวัสดีครับ NOOKKY PARIS นะครับเนาะ มื้อนี้ NOOKKY PARIS จะสอนเทคนิคการทำเกลียว เกลียวในของกะหรี่ปั๊บจ้ะ เกลียวกะหรี่ปั๊บแบบสวยๆ งามๆ เลยนะจ๊ะ สอนแบบง่ายๆ ทำง่ายๆ สไตล์บ้านๆ จาก NOOKKY PARIS จ้ะ สอนทำเกลียวง่ายๆ จ้ะ เกลียวกะหรี่ปั๊บนะจ๊ะ จากที่เรามีความสวยความงามเนาะจ๊ะเนาะ สองภาษาเนาะ บัดนี้ ภาษาลาวก็พูดได้เด้อจ้ะเด้อ ภาษาอีสานจ้ะ เกลียวกะหรี่ปั๊บจ้ะ เกลียวกะหรี่ปั๊บทำง่ายๆ เริ่มต้นที่ว่าเรามีแผ่นแป้ง แผ่นที่เราผสมเรียบร้อยแล้วมา วางไว้คลี่ออกมา เราจะใส่ไส้นะจ๊ะ ไส้นี้คือไส้เผือก ไส้เผือกเราใส่พอประมาณ อันนี้ NOOKKY PARIS ก็ทำหลายร้อยหลายตัวหลายพันตัว ทำขายด้วยทำกินด้วยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เราใส่เผือก ไส้เผือกเข้าไป ใส่เผือกนะจ๊ะ นี่จ้ะ ใส่เข้าไปนะคะ เราก็จะทำเป็นแบบนี้ ทำง่ายๆ จ้ะ ดูง่ายๆ ทำให้มันเป็นครึ่งวงกลมเนี่ย เนี่ยมือมันจะติดเผือกนิดหน่อย นี่นะจ๊ะ เราบีบมุม เราจะมาบีบมุมจ้ะ บีบตรงปลายปลายมุมเท่าให้มันเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้จ้ะ บีบอย่างนี้ก่อนนะจ๊ะ ทุกคนดูไว้ ดูไว้ง่ายๆ เทคนิคง่ายๆ จะสอนง่ายๆ แชร์ประสบการณ์ด้วยกันจ้ะ นี่จ้ะ เราหันขึ้นทีนี้ พอมันแบนๆ อย่างเงี้ยใช่ไหม ทั้งสองข้างดู จะบีบทั้งสองข้างนี้ ให้มันเรียบร้อย ให้มันติดกัน ต่อไปเราจะทำอย่างนี้ กดตัวนี้นะจ๊ะ ปลายๆ หัวมุม นี่จ้ะ ดันขึ้นมา ครั้งที่สอง นี่จ้ะ ทำง่ายๆ จ้ะ สอดขึ้นมา หัวแม่มือนี้ดันขึ้นมา ดันจะเป็นเกลียวมันโดยอัตโนมัติ เห็นไหมจ๊ะ นี่จ้ะ เราทำกินเอง ทำง่ายๆ จ้ะ เกลียวสวยไม่สวย มันก็กรอบเหมือนกัน เห็นไหม อันนี้มุมเราจะเก็บจ้ะ สวยไหมจ๊ะ ง่ายๆ จ้ะ สไตล์ NOOKKY PARIS เกลียวกะหรี่ปั๊บทำง่ายๆ จ้ะ เกลียวกะหรี่ปั๊บ เวลาทอดก็จะสวยงามอีกแบบหนึ่ง นี่จ้ะ เราดูอีกแผ่นหนึ่งนะจ๊ะ นี่จ้ะ อันนี้เรารีดมา เรากลับตรงที่เราเรียบขึ้นมานะจ๊ะ เราจะใส่ไส้เผือกเข้าไปนะจ๊ะ อันนี้อีกตัวหนึ่งจ้ะ ง่ายๆจ้ะวิธีการทำง่ายๆสอนง่ายๆอันนี้นุกทำ Nookky Paris ทำอยู่ที่ปารีสนะจ๊ะทำขายจ้ะ นี่จ้ะ พอไส้เราคิดว่าโอเคไส้เราพอปริมาณแล้วเราพับครึ่งเลยจัดรูปแบบให้บีบตรงแป้งสองข้างเข้าหากัน นะจ๊ะนี่จ้ะ ทำง่ายๆบีบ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 ให้มันทั่วทั้งครึ่งวงกลมนี่เลยจ้ะ เสร็จแล้วเราตั้งขึ้นอย่างนี้ทำง่ายๆเราทำใกล้ๆเลยจ้ะ นี่จ้ะ สอดตัวนี้ขึ้น สอดตัวขึ้นบีบ บีบ ดันขึ้นบีบ ดันขึ้นบีบ จ้ะ ดันขึ้นบีบ บีบแล้วตัวนี้เนี่ยตัวนี้เราจะบีบอย่างเงี้ย บีบมาอย่างงี้จ้ะ แล้วตัวนี้จะบีบขึ้น บีบขึ้นบีบขึ้น บีบขึ้น บีบขึ้นอย่างนี้จ้ะ ง่ายๆจะทำทุกวันทุกวันจะเป็นเองจ้ะ บีบขึ้นตรงปลายๆเราก็เก็บมุมเราจะเก็บยังไงก็ได้อย่างนี้ก็ได้ สวยไหมจ๊ะ เกลียวกะหรี่ปั๊บง่ายๆจ้ะสอนโดย Nookky Paris ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะทำง่ายๆสไตล์ Nookky Paris จ้าขอบคุณมากๆจ้าบ๊ายบายจ้าเจอกันคลิปหน้า เทคนิคดีๆเดี๋ยวนุกกี้จะบอมบอกอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะขอบคุณมากจ้าบ๊ายบายจ้า